สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาส่องนะคะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ แม่หมอจัดทำขึ้นอยากจะมาส่องคนรักเก่าหรือแฟนเก่าของชาวธาตุลมกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ชาวราศีชาวธาตุลมเนี่ยก็จะมีสามราศีเนาะ ก็จะมีราศีเมถุนนะคะ ราศีตุลแล้วก็ราศีกุม เดี๋ยวแม่หมอจับเลย ขอให้ทุกคนร่วมกันอธิษฐานนะคะ ขอถามไพ่ว่าคนรักเก่าของชาวธาตุลมเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ แม่หมอจะจับสี่ใบนะคะ ดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ Two of Wands นะคะ Justice Nine of Cups Ace of Wands จากไพ่นะคะ แม่หมอแปลว่า คือมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะคะ ชาวธาตุลมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวเมถุน ชาวราศีตุลหรือชาวราศีกุม Justice ขึ้นมาแบบนี้ หมายความว่าที่ผ่านมาหากมีการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย แม่หมอคิดว่าทั้งคุณและเขาเนี่ย หรือตัวเขาเองนะคะ มองว่ามันเป็นการตัดสินอย่างยุติธรรมแล้ว เช่น ถ้าที่ผ่านมาเคยเป็นคู่กันและมีการเลิกลาหย่าร้างกันไปสำหรับในคู่ที่แต่งงาน เขาก็คิดว่าเขาจดทะเบียนหย่าแล้วนะคะ แล้วก็การกระทำนั้นเป็นการตัดสินใจที่เขาคิดว่าเขาคิดรอบคอบแล้ว หรือคนที่เบรกความสัมพันธ์เองนะคะ แม่หมอก็คิดว่าเขาเองก็ถือว่าเขาตัดสินอย่างยุติธรรมแล้วละกันนะคะ ในอนาคตนะคะ เขาจะมองหาคนใหม่นะคะ เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปได้ทั้งคุณและเขานะคะ หรือเพศเดียวกันหรือต่างเพศกันก็ได้นะคะ ไพ่ Ace of Wands ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าเขาน่าจะ look forward don't look backward นะคะ คือมองไปข้างหน้าไม่ได้มองย้อนกลับมาหาคุณนะคะ หรือคุณเองก็มองย้อนไปข้างหน้าไม่ได้คิดจะย้อนกลับไปหาคนรักเก่าของคุณเช่นกัน แม่หมอคิดว่าในอนาคตคุณจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ อาจจะไม่ใช่ในเดือนตุลาคมนี้แต่ในอนาคตนะคะ เนี่ยยิ้มแก้มปริเลยในอนาคตนะคะ มันจะมีดวงความรักเข้ามา แต่คุณเองก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะไพ่ Nine of Cups เองเนี่ยยังสามารถเป็นรักซ้อนได้ แต่อาจจะเป็นจากทางคุณก็ได้ รักซ้อนหมายความว่าเขาอาจจะมีคนคุยของเขาอยู่แล้ว แต่เขาบอกคุณว่าคุณโสด หรือตัวคุณเองคุณคุยหลายคนก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็ดีเนี่ยแม่หมอคิดว่าความรักเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันได้จบลงไปแล้ว การตัดสินเนี่ยมันเป็นการตัดสินที่ต่างฝ่ายต่างคิดว่ามันแฟร์ มันแฟร์ด้วยกันทั้งคู่ มันจบกันไปละ และอนาคตเนี่ยต่างคนต่างมองไปหาคนใหม่ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามองกันไม่ดี เพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอจับอีกใบ ตอนนี้เขายังรักคนราศีเมถุน ราศีตุลและราศีกุมอยู่ไหมนะคะ เขายังรักคนราศี ชาวธาตุลมอยู่หรือเปล่านะ แม่หมอคิดว่าเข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 ามองไปที่อื่นแล้วนะคะเพราะไพ่ที่จับให้ได้เนี่ยเป็น Eight of Cups เช่นกัน ก็คือว่าเขาหันหลังให้กับอดีต แสดงว่าอดีตเนี่ยในการตัดสินใจไม่ว่าคุณก็เขาก็ตามคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่คิดดีแล้วทำถูกต้องแล้วและมองไปข้างหน้านะคะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ชาวธาตุลม ยังไงแม่หมอคิดว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะมีคนใหม่ๆที่ดีเข้ามา Ace of Wands ขึ้นมาแบบนี้จะได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะไม่ใช่ตุลาแต่อาจจะเป็นหลังจากตุลาไปเดี๋ยวพฤศจิกาธันวามาดูดวงความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่แม่หมอก็ไม่ได้มองว่าเขารังเกียจหรือเกลียดคุณหรืออะไรก็ตามนะคะ เรียกว่าจบกันไปด้วยดีนะคะ และต่างคนต่างไปมีคนใหม่ละ บางคนนี่เจอแล้วด้วยซ้ำ Ace of Wands นะคะ ถ้าคนยังไม่เจอเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอตุลาอาจจะเจอเดือนถัดไป แต่ถ้าคนที่มีแล้วนะคะ ก็ก็อาจจะบางคนก็อาจจะเริ่มเริ่มมีเข้ามาแล้วนะคะ ยังไงก็ตาม look forward don't look backward ขอให้ชาวราศีมิถุนตุลกุมโชคดีค่ะ